ปริมาณรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวในปัจจุบันได้ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในกรุงเทพมหานครมาโดยตลอด เนื่องจากความจุของโครงข่ายถนนที่เพิ่มมากขึ้นยังไม่เพียงพอต่อการรองรับปริมาณรถยนต์ในปัจจุบันที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนไม่สามารถรองรับต่อปริมาณความต้องการในการเดินทางของประชาชนในแต่ละวัน โดยเฉพาะย่านใจกลางมหานครที่มีประชากรหนาแน่น ย่านศิริราชก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งต้องเผชิญกับสภาพจราจรติดขัด เนื่องจากมีโรงพยาบาลและสถานศึกษาตั้งอยู่ใจกลางชุมชนทำให้ผู้ป่วย นักศึกษาและบุคลากรทางการแพทย์เดินทางเข้าออกเป็นจำนวนมาก ที่จริง รถไฟนี้จะได้ประโยชน์มาก เพราะดีกว่าการคมนาคมทางถนน ทางถนนมันแพงมาก รถไฟจะถูกลงไปมาก ดีสำหรับการเศรษฐกิจของไทย ถ้าทำได้สำเร็จโดยเร็ว พระราชกระแสแนวทางแก้ปัญหาจราจรโดยรอบโรงพยาบาลศิริราช และฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากพระราชกระแสแนวทางแก้ปัญหาจราจรโดยรอบโรงพยาบาลศิริราช และฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานคร ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้น้อมนำกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านการเดินทางและสาธารณสุขให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการขยายโครงข่ายระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง และเพิ่มส่วนต่อขยายตลิ่งชันศิริราช โดยโครงการส่วนต่อขยายตลิ่งชันศิริราช จะเป็นการปรับปรุงแนวเส้นทางรถไฟชานเมืองเดิม ให้รองรับระบบรถไฟฟ้าได้ พร้อมปรับปรุงสถานีช่วงระหว่างตลิ่งชันศิริราช โดยใช้มาตรฐานเดียวกับโครงการรถไฟสายสีแดง ช่วงบางซื่อตลิ่งชัน ซึ่งจะช่วยบรรเทาการจราจรบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลศิริราช ทำให้ผู้ป่วยรวมถึงนักศึกษาและบุคลากรทางการแพทย์ สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยมีแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ แนวเส้นทาง เริ่มต้นที่สถานีธนบุรีศิริราช ซึ่งใช้เส้นทางระดับพื้น และยกระดับข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์ เข้าสู่สถานีจรัญสนิทวงศ์ที่เป็นสถานียกระดับ จากนั้นลดระดับทางรถไฟสู่ระดับพื้น ผ่านคลองชักพระ ถึงสถานีตลาดน้ำตลิ่งชัน ผ่านถนนฉิมพลี จนมาบรรจบกับสถานีตลิ่งชัน รวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ หก กิโลเมตร รูปแบบสถานี ส่วนต่อขยายช่วงตลิ่งชันศิริราช ประกอบด้วยสถานีรถไฟ สาม สถานีคือ สถานีธนบุรีศิริราช เป็นสถานีระดับพื้น ย้ายจากสถานีธนบุรีเดิม มาตั้งอยู่ด้านหน้าอาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราช และมีทางเดินเชื่อมต่อกับโรงพยาบาล สถานีจรัญสนิทวงศ์เป็นสถานียกระดับ จากเดิมที่เคยเป็นสถานีระดับพื้น ตั้งอยู่ห่างจากบริเวณสวนบางขุนนนท์ใกล้กับที่หยุดรถจรัญสนิทวงศ์เดิม สถานีตลาดน้ำตลิ่งชัน เป็นสถานีระดับพื้น ตั้งอยู่บริเวณด้านข้างที่จอดรถของสำนักงานเขตตลิ่งชัน ซึ่งทั้งสามสถานีจะพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก สามารถรองรับผู้โดยสารจากย่านวังหลัง โรงพยาบาลสิริราชน้ำตลิ่งชัน และถนนบรมราชชนนี คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีผู้ใช้บริการทั้ง สาม สถานีประมาณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย คนเที่ยวต่อวัน รูปแบบการเดินรถ การเดินรถมีการปรับปรุงให้เป็นรถไฟชานเมืองรูปแบบใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ใช้ความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งระบบควบคุมการเดินรถอัตโนมัติ Automatic Train Operation ในรถแบบใหม่ และติดตั้งระบบ Automatic Train Protection เพิ่มเติมบนหัวรถจักรดีเซล เพื่อให้ขบวนรถทั้งสองระบบ เดินรถร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ซึ่งจะช่วยลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อีกทั้งมีเสียงเบาและสั่นสะเทือนน้อยมาก เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อชุมชนบริเวณใกล้เคียงกับทางรถไฟน้อยที่สุด การแก้ปัญหาจุดตัดทางรถไฟกับถนน ด้วยการปรับจุดตัดทางรถไฟสองจุด จุดที่หนึ่ง บริเวณถนนฉิมพลี ใช้สะพานกลับรถรูปเกือกม้า บนถนนเลียบทางรถไฟ ให้เชื่อมถนนฉิมพลี แทนการตัดทางรถไฟโดยตรง จุดที่สอง จุดตัดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ ใช้รูปแบบก่อสร้างสะพานรถไฟยกระดับข้ามจุดตัด ทำให้รถยนต์สามารถสัญจรบริเวณทางแยกได้ตามเดิม ศูนย์ซ่อมบำรุง เพื่อรองรับการซ่อมบำรุง การรถไฟแห่งประเทศไทย จึงมีการปรับปรุงโรงซ่อมบำรุงธนบุรีเดิม ให้รองรับการซ่อมบำรุงรถไฟในโครงการได้อย่างทั่วถึง ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยการเผยแพร่ข้อมูลของโครงการให้สาธารณชนได้รับทราบ ตลอดจนรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนในทุกขั้นตอนการดำเนินงาน จนทำให้ได้รับผลสรุป